เพิ่นสูนให้ถุงเงิน
โอ้
สูนให้ถุงเงินให้เฮียงนี่ล่ะว่าเฮียงบ่ให้อันเอาลูกอันบอกลูกกลับเพิ่นว่าบอกลูกอันไปหาเพิ่นน่ะนะ
เออ สวัสดีมีเฮียง
สวัสดีจ้าพ่อไหวสวัสดีค่ะตะแลสวัสดีค่ะมันมหาแห้ง
เออ ครับ ครับผมอืม อ่าเป็นจังไดอั่นถุงเงินคือว่าบ่สำบาย
ถุงเงินบ่สำบายแค่แน่แล้ว
โอ้ ลุกขึ้นได้แล้วบ่
เรียนแล้วเรียนกับเรียนกับผู้กว้างแล้ว
โอ้ ไปเรียนกับผู้
แค่แน่แล้วเรียนเรียนแล้ว
เออ แล้วเรียนใครแน่แล้ว
แค่แน่แล้วให้กินยาอีกอยู่แต่ว่าบ้านเด็ก
เออ
ท่านให้ไป
โอ้
ท่านให้ไปหาปู่ดำ
โอ้ยังเห็นว่าพ่อเนียงแห้งก็แล้วพ่อนี่ไป
ก็เลยปู่ดำเลยให้อยู่นำแม่ก่อน
ปู่ดำบ่ขึ้นฮอดถุงเงินติ ฮะ
ว่าให้อยู่นำแม่ก่อนว่าซั่นคันบ่ทันแค่แน่ก็อย่าพาออกไปกับปู่ว่าซั่นว่า
เออ โอ้ปู่ดำคิดฮอดถุงเงินอยู่บ่
กินฮอดถุงเงินมาตามถุงเงินตัว
ติ
มาตามถุงเงินแล้วอัน
เออ
ลูกแก้วมาให้
เป็นจังไดเว้าให้ฟังเออเว้าให้ฟังแหน่ปู่ดำมาเพิ่นว่าจังได
แม่เฮียงนำ ปู่ดำเพิ่นมาที่แรกเนาะ
อืม
เพิ่นก็มามาเพิ่นก็เอาลูกแก้วมาให้เฮียงสามตะกร้า
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นได้อันนั้นจกสลากได้
อ๋อ
จกสลากได้บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า
อ๋อ
เอาลูกแก้วนั่นแบ่งมาให้ลูกสามตะกร้าเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ว่าตัวเก่านั้น
คือว่าเพิ่นศูนย์มา
ตัวเก่านั้นยังอยู่บ่ลูกเพิ่นว่าจั่งซี้ที่พ่อเอามาให้นั้นยังอยู่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้
อิหยังคือตัวเก่า
อันลูกแก้วนั่น
อ๋อ
ลูกแก้วเพิ่นมาให้ชุดนั้นนะชุดที่ว่ามันคาบมาให้นั่น
เออ เออเออ
เพิ่นคาบลูกแก้วมาให้ตอนนั้นตอนแรกนั่นลูกนึง
เออ
บัดนี้ก็เลยเก็บไว้บัดนี้ก็คาบมาอีกอันลูกที่สามนั่นก็เก็บไว้ก็ยังอยู่ก็เลยว่าสิยังอยู่พ่อ
อืม เออ เออ
ก็บ่ได้เอาไปไส
อืม
บัดนี้บัดนี้พ่อเอามาให้สามตะกร้าเด้อลูกระวางสิ
เออ
ก็ว่าเก็บไว้ดีๆระวางสิมาให้สามตะกร้าเก็บไว้ดีแล้วไว้เด้อระว่าเราบ่ให้เอาไปไสระวางสิ
อ๋อปู่ดำนี่
ให้เป็นมูลเป็นมั่ง
เพิ่นเอาลูกแก้วมาให้แม่เฮียงสามตะกร้า
แม่น
อืม คือว่าเพิ่นศูนย์มาศูนย์อีหยัง
เพิ่นสูนให้ถุงเงิน
โอ้
สูนให้ถุงเงินให้เฮียงนี่ล่ะว่าเฮียงบ่ให้อันเอาลูกอันบอกลูกกลับเพิ่นว่าบอกลูกอันไปหาเพิ่นน่ะนะ
เออ
เฮียงก็เลยว่าอันถุงเงินเพิ่นไขตัวพ่อบ่ได้ไปก็เลยว่าสิ
อ๋อ เออ ห่วย
บัดนี้ ก็เลยว่าเป็นหยังจังไขคือแม่นเฮียงพาไปหน้าอั่นบ่ก็เลยว่าสิมันแม่นบ่บ่เกี่ยวกันเพิ่นว่า
อืม
เรื่องน้อยมันไปบ่ได้เซามันไปบ่ได้พักเพิ่นว่ามันก็ไขเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
มันไปบ่ได้หยุดก็แม่นมันเป็นนำพ่อนำก็บ่จักให้ไปนั่งสมาธิเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ก็จะพาให้ไปนำพ่อก็ได้ให้อยู่เฮียงก่อน
โอ้
เพิ่นว่าให้อยู่นำเฮียงก่อนเด้อระวังสิมันก็เลยว่าให้แค่แน่จะสิให้ไปดอกพ่อก็เลยว่าสิอยู่กับปู่กวางก่อน
อืมเออ เออ เออ เออ
บัดนี้ปู่บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าให้อยู่นำแม่ก่อนจั่งค่อยไปหาปู่ก็ได้
โอ้
บัดนี้เพิ่นก็ดีใจเนาะเพิ่นก็เล่นกับปู่กวางนี่ละ
อืม เออ
เพิ่นก็ กินกุ้งกินหยังนะแม่ก็เอามาให้เพิ่นเพิ่นก็กินอยู่กับปู่กวางนี่ละ
เออ
บัดนี้เพิ่นก็ดีใจเพิ่นว่ามาได้กลับเพิ่นก็ว่าอยู่กับปู่กวางกับแม่เฮียงนี่มันก็ดีใจเนาะ
อืม
ไปอยู่กับปู่ดำบ่ได้เล่นเด้
เออ
ไปก็ไปนั่งสมาธินำถ้ำโลดก็มีหมู่มีหยังก็เฮาก็
เออ
เหงา
เออเป็น
เพิ่นว่าเพิ่นเหงาอยู่นำแม่ก็ยังมีหมู่เล่น
เออไปนั่งสมาธิเลย
นั่งสไปฮอดก็ไปนั่งสมาธิเนาะก็บ่ได้ไปไสฮอว่า
อืม เออ
ไปนั่ง
อืม
บัดนี้ก็ ไปแล้วก็บ่อยากไปตัว ไปนั่งดูหลาย
อืม
ก็อยากอยู่ตัวเนาะ เป็นหมู่เล่นหลายของเล่นก็หลาย
อ๋อ เออ
ก็บ่อยากเมื่อตัวหมู่ก็มาหาอยู่พี่
โอ้ปู่ดำจะได้นำมาหาถุงเงิน บ่เห็นบ่เห็นไปไร
เออปู่ดำจนมานำมานำมาหามาหาถุงเงินสิเอาถุงเงินกลับ
เออ
ก็มีปู่กวางอยู่นี่ก็บ่อยากเมื่อตัวก็อยากเล่นนำปู่กวาง
โอ้ปู่กว้างกับบ่เมื่อ
ปู่กวางมาอยู่นำเฮียงเนาะ
โอ้กิน เมื่อนั้นแม่เสมอเลี้ยงแล้วพักกเที่ยงแล้วพักกันกลับเลยบ่
เลี้ยงแล้วก็ ไปหา
อืม
ไข่หาไข่แล้วก็พากันมา
โอ้ไปเด่นกับไอ้ไข่
ถุงเงินก็ไข่อยู่ได้ตอนนั้นก็ไข่อยู่ก็พากันพาหลานมา
เออ อืม เป็นจังไดอันเพิ่นไข่นี่ค่ำเมืองเคียงเพิ่นฮ้อนวื้อๆพุ่นติ
กิน โอ้ยฮ้อนปั่นไฟแล้วเนาะ
โอ้
เพิ่นก็นอนบ่ลุก
นอนบ่ลุกเบิดมื้อเบิดเว้นเลย
เอ้า แม่นเพิ่นก็นอนบ่ลุก
อืม
จับเพิ่นคิงเพิ่นก็ฮ้อนเนาะ
เออ
กุมารจะได้จะหูไข่ก็เลยว่าสิ
โอ้
เพิ่นว่ากุมารก็หูไข่คือกันตัวเพิ่นว่า
เออ
ผมก็เป็นคนตัวผมบ่ได้เป็นผีเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นว่าเป็นคน
อืม
เพิ่นเว้ากับเมียงเป็นเพิ่นว่าเป็นคน
เออเออเออ
เพิ่นบ่ได้เป็นผีได้แม่เพิ่นน่ะ
อ๋อ
ผมเป็นคนตัวเพิ่นว่า
อืม
มีคนแนมเห็นผมผมบ่อยากให้เห็นเพิ่นว่า
เออ เออ
บัดนี้เพิ่นก็ เลยว่า ต่อไปนี้ สิไปหาพ่อไว้ใส่พ่อไว้หูเพิ่นว่า
เด้เอาคือดีแท้ละบาดนี่
ใส่พ่อหูสิเฮ็ดจังไดให้พ่อหูเพิ่นว่าเพิ่นสิอั่นเฮ็ดโทรศัพท์ลอยเพิ่นว่า
เอาดิ
เออเฮ็ดโทรศัพท์ลอยพ่อเห็น้ว่าพ่อบ่จักเชื่อนี่หลายเพิ่นว่า
โอ เออให้โทรศัพท์ลอยเห็นเลยวะติ
เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้พ่อ เออสิลอยเห็นเลยเพิ่นว่า
เอามามาเฮ็ดลอยเห็นรูปบาดนี่
แม่นบ่น้อเพิ่นว่าถ้าเบิ่งบ่ถึงถ้าเบิ่งเพิ่นว่า
เออ
ถ้าเบิ่งโลดผมสิได้เห็นเพิ่นว่า
เออ จะไปเฮ็ดให้แต่ไม่เฮี้ยงเห็นหลายไม่เฮ็ดให้พ่อไหวเห็นแน่
ให้พ่อนั่งสมาธิ วันพระให้นั่งให้ได้เพิ่นให้นั่งจำให้จำศีลให้ได้คันนั่งจำศีลบ่ได้พ่อบ่เห็นถุงเงินแท้เพิ่นว่า
เออ อืม
เพิ่นให้พ่อนั่งสมาธิ
ปาด
วันพระ
อ๋อ
เพิ่นว่าให้นั่งสมาธิเท่าใดฮู้บ่
เท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบมื้อ
ให้นั่งสมาธิสามร้อยเก้าสิบมื้อ
เออเออ
ปาดโธ
ให้ผมให้พ่อไว้นั่นนั่งสามร้อยเก้าสิบมื้อเพิ่นว่า
ปีนึงพุ่นน่ะ
เออ
โอ้
จังสิเห็นถุงเงินเพิ่นว่า
วาดโธ
โอ้ บำ
อืม
แม่เพิ่นบอกเลขก็บ่ฮู้จัก
บำเพ็ญเพียรภาวนา
เออบำเพ็ญเพียรภาวนานั่งคักๆพอดีเห็นถุงเงิน
เด้อตัวนี้
อืม
เออ
ให้นั่งสามร้อยเก้าสิบเมื่อ
ให้พ่อนั่งสามร้อยเก้าสิบ
อืม
หกมื้อว่าซั่น
อืม
แม่เพิ่นบอกเลขไว้สิฮู้เพิ่น
เออ เออ
นั่นเพิ่นบอกเลขบ่ปานนี้
ว่าจักแล้วก็สิบ่แม่นอยู่บ่เนาะ คันวางซั่นก็สิมีแต่บอกเลขคนแล้วไผสิไปนั่งได้ฮอดสามร้อยเก้าสิบมื้อเนาะ
สามร้อยเก้าสิบหก
อืม ฮะ
สามร้อยเก้าสิบวันบ่เพิ่นบอกทีแรกสามสามร้อยเก้าสิบวันเออสามร้อยเก้าสิบวัน
เออ ติ
อืมเพิ่นว่าจั่งซี้
เออให้นั่งสมาธินานที่สุดสามร้อยเก้าสิบวัน
โอ้
อืม
ห่างสิบ่โปงบ่แม่เอ้ย
เนาะ
โอ้ยคักแล้ว
ดากก็หักพอดีอะ
หลุด
เออ
โอ้ย
ดากคงหักเพียงที่ไปใช้ได้
จังสิสินเสมอกันติจังสิได้เห็นกันติ
เออ อืม
ตั้งสิได้เห็นกัน
ปาโทษ
อืม
เพื่อตั้งสิได้เห็นตั้งสิได้เห็นโทรศัพท์ลอยเพิ่นว่า
โอ
ค้รั้งครั้งแรกพ่อว่าพ่อไว้สิ เห็นผงเงินเสียโทรศัพท์ลอยขึ้น
โอ้
โทษ
หวยกับถึงโทรศัพท์ร้อยกับพอดีแล้วตั้งกล้องให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อ่า
เออ
โอ้โทรศัพท์ร้อยโทรศัพท์ร้อยดิ
เออโทรศัพท์ร้อยให้
โทรศัพท์ลอย
เอฟ ซี เพิ่นก็สิได้เสื้อระบาดนี้เนาะ
โอ้ย มีหยังเห็นสองเทื่อเลยเด้อสิว่าบ่เชื่อ
โอ
โอ้้โอ้แต่ไม่เฮียงเห็นสองเทื่อแล้ว
ตอนนั้นลอยขึ้นออกเลขกันโทรศัพท์ไม่เฮียงสารเก้าสามนั่น
เออ
ลอยขึ้น
เออ โอ
มีคนเชื่อ้ใดกันบ่มีคนเห็นน่ะ
เออตอนที่ได้เก้าสาม
แม่นที่ได้เก้าสามนั่น
อืม
วันนี้ได้ตัวใดก็
ถุงเงินในโทรศัพท์ลอยขึ้นนั่นนั่นมีเฮียงถือว่าโทรศัพท์เชื่อเก้าสามน่ะ
โอ้ เออ
เอาวันนี้ได้ตัวใดก็ยายมื้อนี้
งวดนี้ของเงินมันตกต้นใหม่มันบอกกัน ศูนย์ห้ากับศูนย์สาม
อ่า
อืม
ศูนย์ห้ากับศูนย์สาม
แม่น
อืม
อืม
แล้วปู่ดำเพิ่นเอาเอียงก็มาให้
กูดำมันเอาลูกแก้วมาให้สามตะกะ
โอ้โอ
อืม
สามตะก้ร้ากับสามศูนย์แล้วกันตอนนั้น
เออ ลูกแก้วมาสามตะกร้าเอาก็สามเก้าศูนย์คือเก่าแล้วเนาะ
ปีเก้าสามศูนย์ติล่ะเก้าศูนย์สามไปติ
เออ โอ
อืม
อืม
้เพราะว่าลูกแก้วมันก็เป็นเก้าเนาะ เออสามกับสามอยู่แล้ว
ชุดนั้นมันคาบมาให้ลูกนึงมันยังออกเก้าศูนย์เนาะ
ศูนย์กับศูนย์มาอยู่แล้วบัดนี้
อืมก็ศูนย์
เออ ปู่ดำเพิ่นก็ศูนย์มาอยู่แล้วอืม
ศูนย์กับสามตะกะ มาให้เพิ่นก็ว่าเก็บไปดีเด้อลูกเก็บไปดีเด้อลูกพุ่นน่ะคือสุดอันเก้าศูนย์นั่นล่ะ
โอ้เพิ่น เออเพิ่นสั่งไว้ให้เก็บดีๆเด้อว่าติ
แม่นสั่งไว้เก็บไปดีเด้อลูกเพิ่นว่า
อืม
มันนี่เพิ่นก็สั่งว่าเก้าศูนย์น่ะมันก็ออกเก้าศูนย์บ่ศูนย์เก้าที่ว่าเลยเอาลูกแก้วมาให้น่ะ
เออแม่นแม่นเออ เออ
งวดนี้
ก็แบบเดียวกัน
งวดนี้ งวดนี้สามศูนย์
บัดนี้เพิ่นเอาตะกะอันนี้ลูกแก้วมาให้สามตะกะ
อืม
อืม
สามเก้าศูนย์
สามตะกร้าเพิ่นก็ศูนย์มาให้แม่เฮียงกับถุงเงินว่าเป็นหยังมาให้ลูกกลับว่าซั่นว่า
อืม
อืม อ่ะพี่น้องเอฟซีทุกท่าน
เพิ่นก็ศูนย์
อืม
ก็เลยว่าถุงเงินมันไข่เพิ่นให้กลับก็เลยว่าสิ
เอออืม
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทาง้ของแม่เฮียงครับพี่น้อง
โอ
เอฟ ซี
เป็นแนวทางเป็นแนวทางให้
เออเป็นแนวทางซื่ออืม
เป็นแนวทางซื่อๆว่า
เออ
ฝันจังซี่เพิ่นมาบอกจังซี่เนาะ
เออ อันนั้น
ก็บ่แม่นฝันดอกเว้าคุยกันนี่ล่ะคุยกันแบบ คือเฮาพ่อลูกคุยกันนี่ล่ะ
อัน ที่ ที่มีเฮี้ยงเว้าอยู่นี่พี่เฮี้ยงบ่ได้ฝันติ
บ่ได้ฝันสื่อสารกับปู่ปู่ดำเพิ่น
โอ้ เออ เพิ่นมาเมื่อคืนนี่บ่ฮึจังได
มาเมื่อคืน
อืม
มาแล้วเพิ่นก็หายให้เพิ่นก็ว่าบ่ให้ถุงเงินกลับเพิ่นว่าก็เลยว่าละไขถุงเงินไข
อ๋อ อ๋อ
มันผู้กวางก็ว่าอันถุงเงินมันไขไขอีหลีว่าซั่น
เออ เออ
เพิ่นก็เชื่อก็เห็นยาอยู่เด้ให้ถุงเงินกินเด้
เออ ปู่กวางเพิ่นก็เป็นพยานให้อยู่บ่ติ
พยานยาก็เอาให้กินอยู่เด้ยาก็เอาวางให้เพิ่น
อ๋อ
ก็เห็นยานำเด้
เออ ว่าไข่ถุงเงินไข่ไข่วิชีครับผมก็เลยบ่ได้ไปไสก็ได้อ่อนอยู่กับแม่เฮียง อ่าบ่มันเลขออกเพิ่นบ่ค่อยเพิ่นค่อยสิไป คือวันพระนี่บ่
จังว่า
ฮะวันพระนี่บ่
เพิ่นว่าวันนัดกับกุมารขะอันเขียวอยู่
ฮะ
เพิ่นนัดกับกุมารเขียวกุมารเขียวสิมาหาเพิ่นมื้ออื่นนี่
กุมารเขียวกุมารเขียวมาจากกองสลากอ่ะ
กุมารเขียวสิมาหาถุงเงิน
ผู้ผู้อยู่กองสลากคันบ่
แม่น
โอ้เพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นไปได้ยินแต่ว่าสิไปเพิ่นไปสวนทุเรียนเด้
ฮะ
เพิ่นไปกับหมู่เพิ่นน่ะไปสวนทุเรียนนี่บ่ได้ยินว่าพอไหวว่าอัน กุมารไปสามคนอันไปหาคนอยู่สวนทุเรียนผมน่ะก็ได้ไปเพิ่นว่า
เอา
เพิ่นเว้ากับถุงเงินถุงเงินว่าอันไปแต่ยามใดผมคือบ่ฮู้เพิ่นว่า
เออ
ก็ผมไปอันกับหมู่เด้เพิ่นว่าเพิ่นบอกมีแต่ผมขับเด้
เออ
เพิ่นบอกกับถุงเงินถุงเงินเลยบอกสู่ฟังว่าได้ยินพอไว้ว่าอัน
อืม
มีกุมารหาคนไปอันสวนทุเรียนว่าซั่นว่า
ติ
การกุมารเขียวเด้แม่เพิ่นว่า
โอ้
กุมารเขียวไปกับหมู่เพิ่นอยู่กองสลากเพิ่นไป
โอ้กุมารเขียวไป
เขาเจ้าอัน เขาเจ้าพากันไป
โอ้
ไปนำพ่อนำแม่เขานั่นล่ะ
เออเออ
เขาไปนำกัน
อืม
ไปแล้วเขาไปอยู่พุ่นเขาก็บ่ได้มาเนาะพวกอยู่พุ่นก็มีเขาก็ไปหากันอยู่พุ่น
เออ
วันนี้ตัวเงินก็ได้ยินข่าวตัว
เออ
เงินก็สิว่าอยากไปนำหมู่ก็เลยบ่ให้ไปเด้อแม่มันแม่บ่ให้ไปเด้อตัวนี้เด้อ
เออ
แม่ขอร้องบ่ให้ไปเลยก็เลยว่าสิ
โอ้บ่ให้ถุงเงินไป
ไม่ให้ตัวเงินไปไม่ให้ไปเด็ดขาด
อืมถุงถุงเงินก็อยากไปอยู่เห็นบ่เห็นบ่ไป
อยากไปแต่ยังบ่อนุญาตให้ไปทั้งนั้น
เออ อืม
มันมีอันนั้น มันมีเขาแข็งกลัวเฮียงเด้
โอ้แต่ว่าปู่ดำเพิ่นเอาลูกแก้วมาให้นี่พอซ้ำเพิ่นมาย้ำตัวเลขตัวนี้
แม่น
อืมเอาลูกแก้วมาให้สามตะกร้า อืมกระกะศูนย์มาว่าบ่ให้ถุงเงินกลับบ้านว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับผม อืมอันนี้คือปู่ดำเด้อครับเด้อเพิ่นมานำเอาถุงเงินเพิ่นศูนย์ให้ถึงหิวลูกแก้วมาให้แม่เฮียงพร้อมสามตะกร้าเนาะครับเนาะ ก็ตีเป็นตัวเลขก็คือสิมีเก้าสามศูนย์เก้าศูนย์สามมันล่ะครับ เอฟ ซี ครับมีตัวเก้าหั่นล่ะแล้วก็หกศูนย์สามหัวขึ้นหัวลงนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม พร้อมกับอัน ไอ้อิหยังกันล่ะ เพิ่น
ลูกแก้ว
ลูกแก้วซื้อตัวลูกแก้วอย่างเดียวเนาะ
ลูกแก้วสามตะกะ
ลูกแก้วสามตะกร้าอืม หกศูนย์สามเก้าศูนย์สาม
อยู่มีแห้งกับอยู่
เออ
อืม
สิไปเที่ยว
อืม
พาตรงนั้นไปเที่ยวก่อน
เที่ยวไทย
ไปเที่ยวพุ่นละ สุพรรณทางสุพรรณพุ่นละ
โอ้ เอาครับ เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อันตัวเดียวกันกับเลขที่เพิ่นชิงทองครับหกศูนย์สามเก้าศูนย์สาม เพราะว่าเอาลูกแก้วมาสามตะกร้าเนาะครับเนาะเพิ่นศูนย์มากก็คือตัวเก่าคือตัดเลนสองตัวครับส่วนหลายเพิ่นว่าอ่าสิเป็นสองตัวแม่นบ่ไม่เฮียง
แม่นซื้อตาสองตัวเอา
เออคือตัวสองตัวเอาศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สามหกหกสามสามเก้าเก้าสาม เอามันอยู่นี่แหละครับอีซี่ครับผม
บ่หลายดอกเลขน้อยๆนึง
อืมเลขบ่หลายดอก สามตัวสองหางกับหลายเติบพี่ <laughs> ว่าธรรมดา คันมีเก้ามันก็ต้องมีหกปลอมนะมันก็เลยหลาย
อืม
คันมีแต่หกตัวเดียวมันก็บ่หลายคือวานนะแต่ว่าอย่าลืมวันจับสลากจับได้ห้าศูนย์สามครับ
อืม
อ่า เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นก็มาย้ำศูนย์สามตัวเก่า
อืม
แต่ว่าเขาก็ตีเปลวซื้อว่าเป็นลูกแก้วนะครับเนาะแต่ที่เก่งแล้ว เอาลูกแก้วมาให้สามตะกร้า สามกับสามไปแล้วศูนย์มากกับศูนย์นี่แล้วครับ เน้นๆคือศูนย์สามสามศูนย์ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม